ไม่เสื้อกันหนาวสุด cool ใครใส่ก็เท่แบบเบิ่มๆคือลือ แค่สิบ Robux มีลายโคตรเท่กูอ้วนและขี้หี แค่ซื้อก็ลุ้นรับ Robux ฟรี ลิงก์อยู่ด้านล่างนะจ๊ะ
สวัสดีครับผมชาและตอนนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Tatakai นะครับ แล้ววันนี้ตามชื่อคลิปเลย ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มค่า speed เลยนะครับ หรือว่าเพิ่มค่าวิ่งเร็วนะครับ แบบ God Mode นะ แบบเร็วเร็วจัดๆเลยนะครับ แบบ วิ่งปี๊ดปี๊ดปี๊ดเลยนะครับ อืม มานะครับ ซึ่งหลักการการเพิ่มค่า speed นะครับ มีอยู่หลายวิธีด้วยกันนะครับ วิธีแรกก็คือการวิ่งครับ ใช่ การวิ่งไปเรื่อยๆครับ วิ่ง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 ครับ เดี๋ยว speed มัน <laughs> เดี๋ยว speed มันก็เพิ่มเองนะครับ แต่ว่ามันจะเพิ่มช้ามากนะครับ เพราะงั้นเราต้องมีตัวช่วยนะ ซึ่งพอเราเข้ามาในยิมแล้วนะครับ เราก็มาดูกันเลยว่าอันไหนเพิ่มค่า speed ได้บ้างนะครับ อันดับแรกเลยครับ squat นะครับ เพิ่มค่า speed ได้นะครับ มันจะ เป็นการใช้เขาเรียกไงแรงขานะครับ squat คือการออกกำลังกายที่ขากับสะโพกนะครับ ทำให้เราสามารถวิ่งได้เร็วขึ้นนะครับ ในหลักความเป็นจริงเลยนะ นี่ อันที่สองนะครับก็คือ road walk นะครับ ซึ่ง road walk นี่นะครับ มันจะเพิ่มค่า speed แล้วก็ stamina ด้วยนะครับ เพิ่มเยอะเหมือนกันนะ นี่ แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ เราอาจจะใช้ lighting ช่วย นะ บูมนะครับ โอเค อันนี้ speed ที่เราได้นะครับ อันนี้คือวิธีการเพิ่ม speed นะครับ แต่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 ถ้าเกิดเรามานั่งทำแบบ squat ไปนะครับ ไม่มีทางนะครับ ที่เราจะได้แบบ speed ที่มันเยอะนะครับ เพราะว่า squat มันได้น้อยมากนะครับ น้อยน้อยน้อยจัดเลยนะ นะครับ วิธีจะเพิ่มค่า speed ให้เร็วที่สุดครับ ตามผมมาครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องไปซื้อ protein shake เพื่อที่จะเพิ่มค่าประสบการณ์หรือเพิ่มค่า เอ็กซ์ พี นะครับ นี่เลย ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ chocolate shake ซื้อมาเยอะเลยครับ ซื้อมาเยอะเลย พอเราได้ chocolate shake นะครับ ต่อไป อันดับแรกเลยนะ ซื้อ chocolate shake นะครับ ต่อไป ให้เราไปตรงนี้นะครับ นี่ กาซาเกนนะครับ ให้เราไปซื้อนะครับที่ถ่วงน้ำหนักขานะครับ มันจะมี leg weight นะครับ นี่ขึ้น leg weight อย่าไปซื้อนะ อันนี้มัน waist weight นะครับ มันเอาไว้ใส่ตัวนะครับ อันนี้ leg leg นะครับ ขึ้นชื่อว่า leg ปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะเป็นสีเทานี่ครับ อันนี้คือเริ่มต้นนะสิบกิโลนะครับ เอาเราใช้แบบเริ่มต้นก่อนครับ ถ้าเกิดเป็นท่านผู้ชมนะครับ เวลาใส่มันจะช้ามากถูกไหม แบบช้าแบบช้ามากครับ แบบอย่างนี้เลย อ่ะ เพื่อทดสอบนะครับ แบบ simulator นะครับ ว่าผมเดินช้า นะครับ ผมจะลองใส่แล้วผมก็เดินเดินอย่างเดียวไม่วิ่งเลยนะเออ ความเร็วมันก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดวิ่งนะ นะครับ แล้วก็พอเราซื้ออันนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เราไป ซื้อ road work มาครับ จึงนะ แล้วเราก็วิ่งมาตรงนี้เลย แนะนำนะครับ เวลาเวลาเราเดินซื้อของเนี่ยเราไม่ต้องใส่นี้ก็ได้นะ เราถอดก็ได้แล้วเราวิ่งเอา โอเค มา ประจำจุดอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมเห็นเส้นตรงนี้ไหม เส้นเส้นที่ตัดตรงนี้ครับ เออ อยู่อยู่กึ่งกลางไว้ครับ เราก็ใส่ leg ไปปุ๊บ ย้ำก่อนนะครับ ต้องใส่ leg ก่อนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะถ้าเกิดเราใช้ roadwork ไปแล้ว เราจะใส่ไม่ได้นะครับ ใส่ปุ๊บจากนั้นก็กิน กิน เอ็กซ์ พี แล้วเราก็กด roadwork เลย นะครับ เทคนิคก็คือการกด Q ครับ ใช่ครับ อันนี้คือเทคนิคเลยนะ กด Q ครับ เห็นไหมครับ เวลากด Q นะครับ มันจะมันจะพุ่งไปข้างหน้าครับ ซึ่งการพุ่งเนี่ย ระหว่างที่เราพุ่งเนี่ย มันจะไม่นับว่าเราพุ่งนะ มันจะนับว่าเราวิ่งไปถูกไหม แล้วเวลาพุ่งมันเร็วนะครับ ไม่ว่าคุณจะ speed เท่าไหร่นะครับ พุ่งเท่ากันหมดทุกอันนะครับ ทุกคนพุ่งเท่ากันหมดนะครับ เพราะงั้นมันดีนะครับ เราต้องพุ่งนะครับ อย่าอย่าไปวิ่งครับ วิ่งมันจะช้านะครับ เราเน้นพุ่งเอานะครับ อันนี้คือวิธีแรก เทคนิคแรกนะครับ เทคนิคต่อไปนะครับ โอเค มายืนประจำปุ๊บ ใส่ leg weight ใส่ กินน้ำอมฤต <laughs> กินน้ำ แล้วจากนั้นก็กด road work นะครับ โอเค ช้าๆนะครับ เทคนิคนี้คือการใช้ตัว Q พร้อมกับ W สองครั้งครับ ก็คือการพุ่งไป แล้วก็กดวิ่ง แล้วก็พุ่ง แล้วก็กดวิ่ง พุ่ง กดวิ่ง พุ่ง ให้มันติดต่อกันครับ พุ่ง กดวิ่ง พุ่ง กดวิ่ง พุ่ง กดวิ่งนะครับ อย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเร็ว เร็วกว่าเดิมนะครับ อันนี้ต้องเป็นจังหวะด้วยนะครับ เพราะถ้าไม่เป็นจังหวะมันจะมันก็จะติดนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้ผมติดบ่อยมากเลยครับ มันมันต้องเดินครับ ถ้าถ้าเกิดไม่เป็นจังหวะมันจะเดินเห็นไหมครับ มันจะเดินก่อนแล้วค่อยวิ่ง อันนั้นคือไม่ดีครับ ต้องพุ่งแล้วก็วิ่งเลยครับ พุ่งไปปุ๊บวิ่งนะครับ พุ่งวิ่ง พุ่งวิ่งนะครับ คือเราต้องวิ่งให้เร็ว เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็พุ่ง จากนั้นก็วิ่งให้เร็วที่สุด ง่ายๆครับ ลองกันใหม่นะ มายืนตรงนี้เสร็จปุ๊บ ใส่ road weight นะครับ leg weight พูด leg weight ใช้ road work แล้วพุ่งไปเลยครับ แล้วก็วิ่งพุ่ง วิ่ง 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 พุ่งเลยครับ ไม่ได้ยากนะ ถ้าเกิดว่าทำไปแล้วเทคนิคเนี่ยเพิ่มเร็วมากนะครับ เห็นไหม speed แบบเพิ่มเร็วจัดๆเลยนะ โอเคสำหรับการเพิ่มค่า speed ก็หมดลงเพียงเท่านี้นะครับ ง่ายๆครับ แค่เราทำ road work นะครับ speed เราก็ขึ้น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 อย่างเดียวเลยครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะ แล้วก็คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาสอนอะไรติดตามไว้ด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบาย จุ๊บๆ
ไอ้เหี้ย